Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อละครจะรักก็รักเหอะ เรื่องราวเริ่มต้นที่เจมส์ผู้กำกับหนุ่มไฟแรง ที่เพิ่งโดนแคนเซิลงาน แถมแฟนเก่ายังเปิดตัวคบคนใหม่ เขาหมดหนทางทำมาหากินและกำลังใจ จนกระทั่งพี่ตี๋ผู้จัดการชื่อดัง ชวนเจมส์ให้มากำกับซีรีส์เรื่องใหม่ ที่กำลังถ่ายทำไปในอีก สี่ วัน เรื่อง Tonight The Series เจมส์ตอบตกลงทันที เขารีบไปเซ็นสัญญาที่ เอ็ม ที เอช Production ที่นั่นเองทำให้เขาได้พบกับสองหนุ่มคู่จิ้นที่กำลังมีชื่อเสียง บาสและอิดเป็นนักแสดงหลักของซีรีส์ เจมส์ตกหลุมรักอิดเมื่อแรกเจอ แต่ความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม อีกทั้งเจมส์ยังมีมาโคนายแบบชาวไต้หวัน เพื่อนสนิทของเขาที่แอบรักเจมส์ข้างเดียวมาสองปี นอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้ว เจมส์ยังทำหน้าที่เป็น acting coach ให้กับนักแสดงทั้งสอง ความใกล้ชิดของอิดและเจมส์มีมากขึ้น จนบาสและมาโคสงสัย พี่ตีก็ยื่นคำขาดว่าห้ามคบกับนักแสดง แต่ความรักครั้งแรกมันห้ามใจไม่ไหว ยิ่งเจมส์รู้สึกกับอิดมากขึ้นเท่าไหร่ ทำเอาเจมส์ต้องข่มใจมากขึ้นเท่านั้น เบื้องหลังวงการบอยเลิฟที่เจมส์คิดว่ามันสวยหรู มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เรื่องราวความรักที่ต้องปิดบัง และจะลงเอยอย่างไร ความสัมพันธ์ที่บอกใครไม่ได้ กับเบื้องหลังโลกมายาที่ทำให้หลายคนเจ็บปวด ติดตามซีรีส์จะรักก็รักเหอะ ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกา เริ่ม เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.